ขโนโวมาอุปัจจคา อัปปเกนะพหุเกนะ วา หลังจากได้ฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพล ของโยมแจ้ชนิดาปัณณกาญจนวงศ์ ในวันจันทร์และวันอังคาร หลังจากที่ได้รับ ฉลองศรัทธาน้ำปานะโคโรฟิลของโยมเก๋กนกวรรณ ก็ว่าจะแสดงธรรมเพื่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล จะได้น้อมบุญกุศลจากการแสดงธรรมนี้ ส่งไปเป็นพร ให้แก่โยมแจ้ชนิดาปัณณกาญจนวงศ์ โยมเก๋กนกวรรณผู้ประสานงานหญิง ในคอร์สของอาตมาในเวลาที่ผ่านมานั้น และวันนี้ก็ได้รับฉลองศรัทธา ผลิตภัณฑ์ของแอมเวย์เป็นยาสีฟัน และเป็นโฟมล้างหน้า เป็นไอเบน ตัวนี้ จะช่วยในเรื่องของสายตา ได้ดีพอสมควรเลย เป็นการชะลอ ทำให้ต้อกระจกที่เริ่มจะเสื่อมนั้น ก็สามารถที่จะชะลออยู่ได้ แล้วก็ทำให้ยืดเวลาของการที่จะเสื่อมนั้นออกไปได้อีก ยาสีฟันของผลิตภัณฑ์แอมเวย์ก็ใช้ได้เลยทีเดียวเป็นคริสตัล คุณนกริยาเมื่อพูดคุยกันในวันก่อน โยมก็ถามมาว่าพระอาจารย์ขาดเหลืออะไรหรือเปล่าเจ้าคะ อาตมาก็คิดอยู่ตั้งนานกว่าที่จะบอก คุณนก ริยาสุวรรณสุทธินั้นไปด้วยความเกรงใจนั่นเอง ก็บอกไปว่าถ้าการเงินของนกยังเป็นไปได้ดีอยู่พระอาจารย์ก็ยินดีที่จะรับฉลองศรัทธา ผลิตภัณฑ์ของแอมเวย์นะ คุณนกก็เลยส่งมาให้ในวันนี้ ตรงตามความปรารถนาทุกประการ แล้วก็ได้รับ ภัตตาหารเพลประจำวันพฤหัสบดี ของครอบครัวจิระเจริญยิ่งที่คุณแม็กซ์สุภสิทธิ์ ได้สั่งเอามาถวาย ก่อนที่จะถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาอาตมาก็ อาศัยนั่งกรรมฐานไปก่อน แล้วก็เมื่อนั่งกรรมฐานไปจนกระทั่งถึงในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ก็ออกจากกรรมฐานแล้วก็ตระเตรียมเพื่อที่จะมาพูดมาแสดงธรรม ก็ถือโอกาสเป็นการแสดงธรรมรวบยอดเพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศล และส่งพรมอบให้แก่ โยมแจ้ชดาปัณณกาญจนวงศ์ โยมเก๋กนกวรรณผู้ประสานงานหญิง คุณนกริยาสุวรรณสุทธิ และวันนี้ ก็เป็นวันของครอบครัวจิระเจริญยิ่ง คุณแม็กซ์สุภสิทธิ์ได้สังหารมาถวาย คุณพ่อวรพันธ์ คุณแม่จิราพรจิระเจริญยิ่งพร้อมกับภรรยาของคุณแม็กซ์สุภสิทธิ์ ก็จะได้แสดงธรรมรวบยอด แล้วก็เป็นการ ให้เกิดศีลเกิดพร ส่งมอบพรไปให้ แก่ท่านเจ้าภาพที่เอ่ยนามมานี้ ตาม พุทธวจนะพระบาลีที่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก อาตมาภาพ สาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้น เป็นธรรมเนียมเป็นธรรมชาติธรรมาภาพนี้เอง แปลความเป็นภาษาไทยออกมาว่า ไม่พึงให้ขณะล่วงผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ในแต่ละวันแต่ละคืน ควรที่จะให้ได้อะไรบ้างไม่มากก็น้อยคโนโวมาอุปัจจคา อปเกนะพหุเกนะวา ไม่พึงให้ขณะล่วงผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่ละคืนแต่ละวันนั้นควรที่จะให้ได้อะไรบ้าง ไม่มากก็น้อย ในข้อนี้พุทธศาสนานับถึงเรื่องของเวลา ถึงขณะเลยทีเดียว ไม่ได้นับเป็นนาที ไม่ได้นับเป็น ชั่วโมง ไม่ได้นับเป็นวัน ไม่ได้นับเป็นคืน แต่นับเป็นขณะแต่ละขณะ ขณะแต่ละขณะนั้นจะเท่ากับวินาที ไม่ใช่นาทีนะ นาฬิกาติ๊กนิดหนึ่งเนี่ย นี่คือหนึ่งขณะ ขณะหนึ่งหนึ่ง กระพริบตาครั้งหนึ่ง ก็คือขณะหนึ่ง ขณะหนึ่งหนึ่ง สายฟ้าแลบแป๊บลงมาก็คือขณะหนึ่ง อันนี้คือข้ออุปมาที่หลวงพ่อใหญ่ พระราชาสภามหาเถระอาจารย์ของอาตมาภาพนี้เอง ได้เคยอุปมาเปรียบเทียบเอาไว้ ว่าขณะหนึ่งขณะหนึ่งที่เปรียบเป็นคณิกะสมาธินั้น จะเท่ากับนาฬิกากระดิก หนึ่งวินาที สองวินาที เท่ากับกระพริบตาหนหนึ่ง เท่ากับฟ้าแลบแป๊บครั้งหนึ่ง นั่นคือขณะหนึ่ง ขณะหนึ่งหนึ่ง ที่บอกว่าสัมพันธ์กันกับคณิกสมาธิก็หมายถึงว่า ผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้น จะไม่ให้ล่วงผ่านไปในขณะหนึ่งขณะหนึ่ง จะต้องให้ผ่านไปด้วยการกำหนดรู้ ในแต่ละขณะแต่ละขณะนั้น อย่างเช่นอาการของท้องพองยุบในสายพองยุบก็จะให้กำหนดว่าพองหนอยุบหนอ นั่งหนอถูกหนอ พองหนอก็คือขณะหนึ่ง ยุบหนอก็คือขณะหนึ่ง ถ้าทำการกำหนดโดยการมีองค์บริกรรมอย่างนั้น ก็จะเป็นเหตุทำให้ได้หนึ่งคณิกสมาธิ คณิกสมาธิหนึ่ง คณิกสมาธิหนึ่งหนึ่ง วิปัสสนากรรมฐานนั้นจะอาศัยการกำหนดอยู่อย่างต่อเนื่องให้สัมพันธ์กันกับขณะหนึ่งขณะหนึ่งนั่นเอง เรียกว่าเป็นปัจจุบันขณะ เมื่อกำหนดได้ทันปัจจุบันขณะแต่ละขณะนั้น ก็จะทำให้ได้คณิกสมาธิหนึ่ง คณิกสมาธิหนึ่งหนึ่ง และเมื่อคณิกสมาธิ ที่มีกำลังน้อยมากเปรียบเหมือนกันกับเมล็ดงาที่มีน้ำมันงาเพียงแค่น้อยนิด เมื่อรวมกันมากขึ้น ด้วยการกำหนดอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นนั้น เปรียบเหมือนกับเอาเมล็ดงาแต่ละเมล็ดที่มีน้ำมันงาน้อยนิดเดียวนั้นมารวมกันแล้วก็หุงก็จะได้น้ำมันงานั่นก็หมายถึงว่าเมื่อคณิกสมาธิเกิดรวมตัวกันแล้วก็จะส่งผลทำให้เกิดสภาวธรรมได้นั่นเอง ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในหลายวันมานี้อาตมาภาพก็ให้เวลาผ่านไป ด้วยการทบทวนธรรม แต่ตอนนี้ก็กำลังทบทวนสามัญญผลสูตร สูตรที่ว่าด้วยผลของความเป็นสมณะที่พึงเห็นประจักษ์ได้ในปัจจุบัน เป็นสูตรแรกที่อยู่ในทีฆนิกายมหาวรรค ค่อนข้างที่จะยาว ทบทวนมาก็ได้มาถึง ครึ่งทางละในหน้าที่เจ็ด ความยาวอยู่ถึงสิบสี่หน้า ความจริงยาวมากกว่านี้อาตมาตัดออกในบางส่วน อย่างเช่นจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลก็จะเป็นต้องตัดออก เพราะว่าถ้าพูดไปตามนั้นแล้ว หน้ากระดาษก็จะขยายยาวออกไปมากแล้วก็จะใช้เวลามาก คนในทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าทนที่จะฟังอะไรยาวๆไม่ค่อยได้ จะต้องฟังอะไรที่สั้นๆแบบกระชับสั้น หรือข้อสรุป ประมาณสองนาที สองนาทีก็ยังถือว่ามากแล้วดังนั้น TikTok เนี่ยจึงขายออก ได้เป็นอย่างดีก็เพราะว่า TikTok นั้นทำเวลาอยู่เพียงแค่ สองนาทีหรือหนึ่งนาทีกว่าคนก็ดูแค่นั้นแป๊บๆอยู่แล้วก็ผ่านไปนะ ก็เป็นยุคของคนที่เรียกว่าสมาธิสั้น ฟังอะไรที่ยาวๆเป็นสิบนาทีนี่ไม่ได้ละ แต่ก่อนก็บอกว่า ความสามารถของมนุษย์ในการฟังเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง นอกจากนั้นก็จะฟังไม่รู้เรื่องแล้วขาดสมาธิไปแล้ว แต่ทุกวันนี้ก็น่าจะอยู่เป็นเพียงแค่สองนาทีเท่านั้น ดังนั้นยาวๆไปกว่านั้นก็น่าจะไม่ไหวกันละ อาตมาก็รึกถึงความเป็นบรรพชิตอยู่ในข้อหนึ่ง คล้ายกันกับพุทธวจนะพระบาลีนี่เองว่า บรรพชิตควรพิจารณาอยู่เนืองๆว่าแต่ละคืนแต่ละวันที่ล่วงผ่านไปนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่ เป็นข้อเตือนสติของบรรพชิตผู้อยู่ในพระพุทธศาสนานี้ ว่าในแต่ละวันแต่ละคืนที่กำลังล่วงผ่านไปนั้น ท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือ ถ้าพิจารณาอย่างนี้แล้วก็จะรู้ว่าตัวนั้นทำอะไรอยู่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ก็พยายามที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านไปด้วยกุศลนั้นจะดีที่สุด ก็คือผ่านไปด้วยการทำคุณงามความดีทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น อาตมาภาพก็ให้เวลาผ่านไป ตอนนี้ก็พยายามที่จะเซตเวลา แบ่งเวลาในการทำหน้าที่ของตน ในช่วงเช้าก็จะเป็นเวลาของการทรมานกาย ให้ได้เหงื่อ แล้วก็ต้อง ทำเวลาให้ได้ อย่าให้เกินไปจาก สิบโมงเช้า กลายเป็นว่าบางทีก็คุมเวลาไม่ได้ ถ้าจะให้ดีก็อยู่ในเวลา เก้าโมงเช้า ต่อจากนั้นก็มีเวลาในการมาปัดกวาดเช็ดถูบริเวณสถานที่ตนอยู่ตนอาศัยให้ได้สะอาดสะอ้านเจริญหูเจริญตา เสร็จแล้วก็ให้ได้มาเดินจงกรม หลังจากที่สรงน้ำเรียบร้อยแล้วก็มาเดินจงกรมสักสามสิบนาที วันนี้ก็ว่าจะเดินจงกรมสักสามสิบนาทีแต่กลายเป็นว่า ก็จัดโน่นเตรียมนี่ โดยเฉพาะที่อยู่ข้างหน้าอาตมานี่แหละ หลายอย่างหลายประการเนี่ย ก็น่าจะเดินจงกรมอยู่ได้ประมาณสักสิบห้านาทีที่ได้คุณภาพของการเดินจงกรมดีสักหน่อย แล้วก็ลงมานั่งกรรมฐานแล้วกะว่านั่งกรรมฐานไปถึง สิบเอ็ดโมงก็จะแสดงธรรมแต่ก็มาเสียเวลากับการที่ ต้องมาตระเตรียม อุปกรณ์ วัตถุทยธรรมเหล่านี้แหละ รวมทั้งการเซตค่ากล้องด้วย ก็ทำให้เสียเวลาไปสักหน่อย แล้วจึงได้มาแสดงธรรมนั่งกรรมฐานก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักสิบห้านาทีนะแต่ก็ยังดี แต่ว่าในตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหต้องให้เวลาผ่านไปด้วยการนั่งกรรมฐานเลย หลังจากที่ ทบทวนธรรมเสร็จแล้วนะแล้วก็ยังแบ่งเวลาไปทรมานกันในช่วงเย็นด้วย เพราะช่วงเย็นจะทำให้ขับของเสียออกมาได้ดี และทำให้จำวัดได้ดีแต่กลายเป็นว่าก็เกิดสารเอนโดฟิล สดชื่นขึ้นมา หลับลำบากข่าวเนี่ย คงจะต้องเปลี่ยนเวลาใหม่ซะละ พอหลับลำบากแล้วก็เหนื่อยมาด้วย ก็ได้แต่นอนทบทวนธรรม แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งกรรมฐานเพื่อที่จะให้ตนหลับไปแต่ก็ไม่หลับ เพราะมันเฟสมันสดชื่นอยู่ อันนี้ก็ อาศัยการนั่งกรรมฐาน ในแต่ละช่วง ที่เข้าห้องน้ำกลับมาก็มานั่งกรรมฐานก่อน ลงไปจำวัด ต่อไป เข้าไปห้องน้ำกลับมาใหม่ก็นั่งกรรมฐานก่อนแล้วก็ลงไปจำวัดต่อไป วันนี้ก็ไปถึงโน่นแหละหกโมงครึ่งเลยของการ นั่งกรรมฐานแล้วก็จำวัดไป แล้วก็ตื่นมาได้ทำสรกิจ ในเรื่องของการทำกรรมฐานถ้าพูดถึงเรื่องของสมถกรรมฐาน ก็จะหมายถึงเป็นเรื่องของสมาธิในระดับต่างๆเป็นการพัฒนาสมาธิไปในระดับของอุปจารสมาธิสูงสุดไปถึงอัปปนาสมาธิ และอัปปนาสมาธินั้น ก็จะไปถึงจตุตถฌานในฝ่ายที่เป็นรูปฌานในขั้นสูงสุด สำหรับอัปปนาสมาธิสมถกรรมฐานเนี่ย ผู้ที่จะทำได้ดีจะต้องมีอาจินนปุพกรรม ก็คือเป็นกรรมที่ตนทำไว้ในการก่อน คือเคยบำเพ็ญฌานมาเคยได้สมาธิมา ถ้าเป็นอาทิกัมมิกะคือเป็นผู้เริ่มต้นมาทำสมาธินี่จะเป็นเรื่องยากมากๆเลย แม้จะเป็นผู้ที่เคยบำเพ็ญฌานมาในการก่อนแต่ก็เชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้โดยง่าย บางคนมาท่านอาจจะมีของเก่าอยู่ ก็โชคดีว่าอาจจะเกิดสมาธิได้ง่าย เป็นสมาธิได้ง่าย แต่ที่กระนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดี ก็พอดีว่ามีโยมศิษย์พี่ขุน ได้ ได้ส่ง คลิปวิดีโอที่คุณหมอท่านหนึ่ง ท่านได้ มาพูดมาแสดงในเรื่องนี้ ถึงเรื่องของการที่ คุณหมอท่านนั้นที่จำชื่อได้คือชินโอสถ ว่าท่านได้ ทำสมาธิและเล่าถึงการทำสมาธิถึงขั้น จตุตถฌานได้อย่างสนุกนะ ส่งมาให้อาตมาได้ฟังดูอาตมาก็ฟังดูมีข้อความว่า เล่าเรื่องญาณระลึกชาติสนุกมากโดย นายแพทย์ชินโอสถหัดบำเรอ ท่านทำสมาธิถึงฌานที่สี่เพื่อพิสูจน์ว่า ทำไมท่านเล่นไวโอลินได้ทั้งที่ไม่เคยเรียน ฟังพูดภาษาจีนกลางได้ ทั้งที่ไม่เคยเรียนถอดกายทิพย์ได้ และ พูดคุยกับเทวดาได้ ก็มีลิงก์ของคลิปวิดีโอมาอาตมาก็ลองฟังดูจนจบนะ โยมพี่คุณเป็นคนส่งมาบอกว่าเพื่อนของ ศิษย์ส่งมาให้ศิษย์เจ้าค่ะ หลังจากที่อาตมาฟังจบแล้วก็ได้เขียนข้อความตอบโยมสิทธิคุณแล้วก็แชร์ไปในทางไลน์ หลายท่านอยู่ควรที่จะได้รับฟังด้วยเพราะเป็นความรู้ในทางพุทธศาสนา อาตมาเขียนข้อความว่า ฟังจบแล้วโยมสิทธิคุณ คุณหมอชินโอสถท่านก็เล่าด้วยอารมณ์ดีติดตลก ก็มีความเป็นไปได้สูงฟังตามความรู้ของอาตมาน่าจะยังไม่ถึงฌานสี่ เพราะฌานสี่เรียกว่าจตุตถฌานนั้น ไม่ใช่ไม่มีลมหายใจแต่หมายความว่า ไม่หายใจ เข้าออกแล้ว เหมือนคนเสียชีวิตเลย คนที่เข้าฌานสี่ได้ จะเปลี่ยนไปหายใจทางผิวหนังแทน การที่ลมหายใจตัดขาดหายไปไม่มีแล้วนั้น เป็นเรื่องยากมากๆเพราะว่าปอดของมนุษย์ไม่ยอมที่จะไม่ให้มีลมหายใจ ตัดลมหายใจเข้าออกทิ้ง ปอดพอสมาธิดิ่งลึกลงไปจะตัดลมหายใจไม่ให้มี มันก็ตีขึ้นมาทันที เพื่อที่จะสูดลมหายใจเข้าไปใหม่ ความยากอยู่ตรงนี้ ดังนั้นคนที่ฆ่าตัวตาย คนที่จะฆ่าตัวตายด้วยการกลั้นลมหายใจเข้าออกจึงเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ก็ต้องเอาเชือกมาผูกคอเท่านั้น ส่วนการเกิดปรากฏการณ์ของคุณหมอชินโอสถนี้ เป็นเรื่องเก่าของท่านหมายความว่าท่านเคยเกิดเป็นนักไวโอลินมาก่อน เคยเกิดเป็นคนจีนมาก่อน จึงพูดภาษาจีนใต้ได้ ท่านระลึกชาติได้ด้วยอำนาจของสมาธิระดับหนึ่งแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณ อำนาจของสมาธิไม่ต้องถึงขั้นของจตุตถฌานก็ได้ ข้อสรุปในเรื่องนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องเก่าคือเป็นอดีตชาติของท่าน ที่ย้อนกลับมาใหม่ให้เห็นเป็นปรากฏการณ์ในปัจจุบัน แต่เรื่องนี้ถือว่าดีมากเป็นข้อยืนยันในเรื่องของบุญบาป และกฎแห่งกรรมทำให้คนฟังตระหนักรู้ในเรื่องนี้ไม่กล้าที่จะ ทำบาปความชั่วมุ่งที่จะทำบุญกุศลความดี และความคาดหวังของนายแพทย์อีกคนหนึ่งก็คือเรื่องนี้ เรื่องที่คนมาตั้งอยู่ในศีลในธรรมทำบุญกุศล ไม่ทำความชั่วนี่คือสาระแท้จริงจากเรื่องนี้ เวลาก็ล่วงมาพอสมควรแล้ว ที่จริงก็ น่าจะได้อธิบาย ข้อความที่มีอยู่ในคัมภีร์พุทธศาสนาเชิงวิสุทธิมรรค ว่าคนที่ไม่มีลมหายใจนี่ มีประเภทอะไรบ้างนะ ไม่ใช่ว่าอาตมาพูดโมเมเอาอย่างนี้จากความรู้ที่ได้ฟังมา ท่านบอกว่าคนที่ไม่มีลมหายใจเนี่ย มีอยู่หกประเภทนะ หนึ่ง คือเด็กอยู่ในครรภ์ของมารดา สอง คนดำน้ำ สาม คนสลบ ถึงวิสัญญีภาพ สี่ คนตาย ห้า คนเข้าจตุตถฌาน แล้วก็หก คนประกอบในอรูปฌาน ก็คืออรูปฌานสี่ จตุตถฌานนั้นไม่หายใจเข้าออกแล้วนะเปลี่ยนไปหายใจทางผิวหนังแทน ดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องยากยากมากๆด้วย และพระพุทธเจ้าก็แสดงเอาไว้ในสามัญญผลสูตรที่อาตมากำลังจะ ทบทวนธรรมอยู่พอดี ก็ขออนุโมทนาสาธุธรรม โยมแจ้ชินาปนาการชนะวงศ์ที่ถวายเพลมาได้สองวันคือวันจันทร์กับวันอังคาร โยมเก๋กนกวรรณผู้ประสานงานหญิงที่ถวาย น้ำปานะโคโรฟิลสกัดเย็นมา ในวันนี้คุณนกก็ได้ถวายผลิตภัณฑ์ของแอมเวย์มาหลายอย่าง รวมทั้งภัตตาหารเพลประจำวันพฤหัสบดีนี้ที่คุณแม็กได้ส่งมาถวายเรียบร้อยแล้ว จะได้อนุโมทนาด้วยมาคติภาษาบาลียถาสัพพีดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม วะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี ที่ได้ทำบุญถวายทานมาในครั้งนี้ในหลายเจ้าภาพนั้น รวมทั้งกุศลภาวนาที่อาตมาภาพได้กระทำ อยู่เป็น นิจ อยู่เนืองๆรวมทั้งกุศลที่เกิดขึ้นจากการแสดงธรรมเป็นธรรมเทศนาใหม่นี้ จงมารวบรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัย ส่งพรไปให้แก่ โยมแจ้ชิดาปัณณกาญจนวงศ์โยมเก๋กนกวรรณ คุณนกริยาสุวรรณสุทธิครอบครัวจิราเจริญยิ่ง คุณพ่อวรพันธ์ คุณแม่จิราพร คุณแม็กซ์สุภสิทธิ์จิระเจริญยิ่งพร้อมกับภรรยาคุณพัสลา ให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญประสบความร่มเย็นร่มเงาของพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัย จะนึกคิดประสงค์จำนงหวังเสนอประการใดที่เป็นไปโดยชอบและประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สนะสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ อันหนึ่งขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการกล่าวคืออายุวนะสุขภละปฏิภาณธนสารคุณสารธรรมสารสมบัติ ขอให้มีดวงตาที่สดใสดวงใจที่ชื่นบาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้คลาดจากบ่วงมาร ขอให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเทอญ ขอเจริญพร